วันนี้นะครับผมจะมา test ไมค์ เค เก้า ให้ดูนะครับ คือตัวนี้นะ จริงๆมันจะเป็นแค่ถ้าคุณซื้อไปนะครับ ราคาสองร้อยกว่าบาทมันจะได้แค่ อันนี้ไปนะครับนะได้ไมค์แค่ตัวเดียวจะไม่ได้สองตัวนะครับ เพราะว่าในตะกร้ายังไม่มีนะแต่มาดูเสียงก่อนว่าเป็นยังไง ตอนนี้ยังไม่เสียบไมค์นะครับ ตอนนี้ไม่ได้เสียบไมค์ แล้วก็ ดูสิผมอยู่ ที่ถนนใหญ่เลยนะนะครับ นะ ทีนี้จะเสียบไมค์ให้ดูวิธีเปิดนะครับ ก็คือมันจะมีปุ่มตรงนี้เห็นไหมครับ ปุ่มเล็กตรงนี้กดค้างไว้ กดค้างไว้พอไฟมันจะขึ้นแบบนี้ครับแป๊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 บนะนี่คือยังไม่เชื่อมต่อ ทีนี้จะเอาไอ้ตัวนี้นะครับเสียบเสียบเข้าไปคอยดูไฟมันจะหยุดนะนะครับ อ่า นี่ เสียบแล้วเป็นไงบ้างครับ เสียงเป็นไงบ้างเดี๋ยวผมจะถอยให้ดูระยะไกลของไมค์ตัวนี้สามารถรับสัญญาณได้ไกลแค่ไหนนะครับ มาดูกันนี่ผมก็อยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็ใช้เวลาว่างตรงนี้เห็นไหม ใช้เวลาว่างตรงนี้นะครับ ผมมานั่งขายลอตเตอรี่อยู่ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมนะครับ ก็รีวิวมาให้ดูเลยนะครับ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะ โอเค เดี๋ยวถอยให้ดูนะครับ ว่าไกลแค่ไหนนะครับ มาดูกัน เห็นถังขยะไม่ค่อยสวยเลยอะไม่เป็นไร ได้ได้ยินไหมครับ ยังได้ยินอยู่ไหมครับ สวัสดีทุกคน อ่าผมวินต้นTikTok นะครับ ก็ มาแนะนำนะครับไมค์ เค เก้า ถ้าใครกำลังมองหาไมค์นะครับไร้สายนะนะครับ ราคาหลักร้อย ราคาหลักร้อยนะครับ แล้วจะเอาไปสัมภาษณ์งานนะครับ อันนี้เหมาะมากสำหรับการสัมภาษณ์งานนะครับ นะ เอาเป็นว่าผมแนะนำตัวนี้แล้วกันนะครับ ใครที่เพิ่งเริ่มต้นนะครับในการทำคลิปนะ ไกลมากเลยนะครับ เออ ดูนะครับ โอเค พอแล้วล่ะนะครับ ประมาณนี้แหละนะ เดี๋ยวไกลมากมันก็ จริงๆแล้วเราไม่ได้คุยกันไกลขนาดนี้ <laughs> ระยะที่เราคุยกันคือ ตรงนี้นะครับ ที่เราคุยกันคือประมาณนี้นะ จะมองเห็นหน้ากันแล้วก็มองตากันนะครับคุยผ่านหน้ากล้องคือตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่มองหาหูฟังไม่ใช่หูฟังดิขายหูฟังจนแบบชินแล้วอ่ะใครที่มองหาไมค์ตัวนี้นะครับ แนะนำให้กดที่ตะกร้าเลยนะครับ ถ้าใครซื้อกับผมผมรับประกันให้นะครับ ถึงแม้ร้านค้าจะไม่มีรับประกัน แต่ว่า ผมจะรับประกันให้คุณเองนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรก็ติดต่อมานะครับนะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย